อ่าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม JennisFC นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ การได้จิตครั้งแรกนะครับ จิตที่ผมได้มาครั้งแรกก็คือนี่ครับกิจจิตกาเซียงนะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยเราไปลงประลองจิตมาเนาะ เราได้จิตนักสู้มา สิ่งหนึ่งที่สำคัญในการได้จิตนักสู้มาเนี่ย ถามว่าคืออะไร คือตรงนี้ครับ มันจะมีอ่าความสำเร็จอยู่จิตหาดจุติ ในนี้จะรวมจิตทั้งหมดไว้ครับ เป็นฉายา การที่เราได้รับจิตเนี่ย เราจะได้ฉายาออกมา ฉายาเนี่ยจะเพิ่ม status ให้เราทันทีโดยที่เราไม่ต้องใส่นะครับ อ่ะ อย่างนี้กาเซียงได้ฉายาอยู่อย่างสันติ เราไปดูกันว่าอยู่อย่างสันติคืออะไร อ่ะผมรับไปเลย แล้วมาดูฉายากัน อ่ะนี่ เห็นไหมครับว่าบวก status เยอะมากนะครับ วิดห้านะครับ แล้วก็สปิริตห้า เห็นไหมครับว่าบวกบวกเยอะมาก ซึ่งการได้จิตเนี่ยมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีวิวใน war กันอีกทีนึงนะครับ โดยที่จิตกาเซียงเนี่ย status ก็อย่างที่เห็นบวกเลือดสามร้อย เราได้จิตมาครับ มันจะวันหมดอายุจะบอกเลยว่านี่วันที่ยี่สิบสี่ ผมตีรอบสิบเอ็ดโมงวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ หมดวันที่ยี่สิบสี่ หมายความว่าเราใช้ได้สามวันเต็มๆนะครับ สามวันเต็มๆ skill กาเซียงเป็นไงเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า ใส่เลย ไม่รอช้า ปึ้ง ปึ้ง เรียบร้อย กินแล้ว จะเห็นว่านี่ผมใส่จิตแล้วเลือดผมที่เยอะไม่ต้องแปลกใจนะ ผมใช้โล่ นี่นะผมใช้โล่อยู่ มันเลยเลือดเยอะ เพราะว่าเราได้บวกจากโล่มาเยอะ ในยามปกติผมจะใช้ นี่ผมจะใช้อาวุธตัวนี้ไม้บวกสิบสองผม แล้วก็ประดับนี้ สวมใส่ นี่ประดับนี่อันหนึ่ง ก็สวมใส่นะครับ skill จิตกาเซียงนะครับ ก็จะมาโผล่ที่ตัว skill นะครับ นี่ยุทธ Soul Splitter นะครับ ความสามารถคืออะไร เรามาดูกัน มันมีเลเวลเดียวเท่านั้นนะครับ อ่า skill พื้นฐาน skill ยุทธนะครับ ก็ ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับ ห้าพันเจ็ดร้อย นะครับ มีเป็นไฟ damage มาร damage นะครับ ซึ่งมารไม่มีคนกันอยู่แล้ว สบายใจได้ เปลี่ยน damage สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็น เอช พี หมายความว่าผมไปยืนดูดเลือดนะครับ ได้เรื่อยๆ เหมือนฮิวหมู่เลยนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ ของ ห้าพันเจ็ดร้อย เนี่ย ผมบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับ อันนี้นะครับคือเวทไฟแปดทิศ ห้าพัน นะผมไม่มีกันท่าห้าพัน อันนี้กันท่าสามสิบ อันนี้คือกระบี่จิตนะครับ เห็นไหมว่า สี่พันหกร้อย นะครับ สองฮิต เรามาดูอันนี้กัน ไม่เป่งนะครับ ไม่เป่ง วงกว้างมากนะครับ หมื่นกว่านะครับ เก้าพัน ผมบอกเลยว่าเถื่อนมากนะครับ skill จิตในเกมนี้คือโกงมากนะครับ หมื่นหกอะครับ ใครจะยืนอยู่อะ คือได้จิตเกมนี้มา ถ้าเกิดเราเอาไปล่าบอสนะครับ การันตี ค่อนข้างการันตีที่หนึ่ง แล้วมาดูเราสแปมได้กี่ที อ่ะ นี่นะครับ ล่าบอสผมจะใช้ combo นี้ ปึ้ง แล้วก็ไล่นี้ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมครับว่า skill มันจะ combo กัน สวยงามเลย สวยงามมากนะครับ ได้จิตนี้มาถือว่าคุ้มนะครับ ในการลงจิต ห้าสิบตำลึงเงินที่เสียไปไม่เสียดายเลยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมจบคลิปไว้เท่านี้แล้วกันครับ เดี๋ยวเรามารอดูคลิปหลังจากนี้ดีกว่าว่าวันวอลจะเป็นยังไง นะครับ